สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับแนวทางนะครับทุกๆแนวทางนะครับผมทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับท่านใดสนใจนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับ กำลังหามองบ้านเสี่ยงโชคใหม่เนาะมีบ้านเก่าอยู่แล้วอาจจะดวงไม่ปังไม่เฮงนะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับผมน้องแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับ ก็แนวทางนะครับเมื่อวานนี้ ผมต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันพระเนาะแนวทางเขาแบบ เหมือนออกตัวเดิมนะครับทั้งหลายแนวทางนะครับไม่ใช่เฉพาะแนวทางตัวนี้นะครับเนาะ เมื่อวานนี้หลายๆแนวทางเลยเลขเบิ้ลนี่ก็เยอะนะครับช่วงกลางวันนี้ก็เยอะเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันพระนะครับ ก็แปลกเหมือนกันนะครับ วันพระที่ไรนี่เลขเขาจะไม่แบบเหมือนไม่มาตามสูตรเราประมาณเนี้ยนะครับเขาจะออกเบิ้ลออกหามบ้างนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับผมให้สามกับแปด แปดเนี่ย แปดนี่ไม่มานะครับพี่ๆแต่ว่าสามเนี่ยมาสองรอบอยู่เนาะ ก็เฉพาะกิจนะครับสองเจ็ดหกกับหนึ่งห้านะครับของเราไม่มีนะครับผมส่วนในรอบพิเศษนะครับหนึ่งสามสี่กับห้าหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครวิ่งสามเหลือสามไปรูดนะครับมาประกบคู่ นะครับก็เข้าไปที่สามสี่นะครับผมในรอบนี้ ส่วนในรอบปกตินะครับเจ็ดห้าห้ากับเจ็ดเก้านะครับของเราไม่มีเนาะนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับรอบนี้ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับผมให้ ไอ้สามกับแปดเนาะออกเก้าเจ็ดเก้ากับเจ็ดสามนะครับผมเนาะเนี่ยก็ออกตัวเดิมนะครับ ของเรานะครับใครวิ่งสามนะครับเหลือสามไปรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ดสามนะครับในรอบ วี ไอ พี นี่ครับผม ก็ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ มาดูว่าตัววิ่งนะครับผมให้อะไรนะครับตัววิ่งวันนี้ผมให้วิ่งไปที่ วิ่งไปที่เก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่ห้า นะครับผม เน้นรอบปกตินะครับวันนี้ลองตัวรองรอบพิเศษนะครับ นี่เลย สายรูดก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับผม ช่วงนี้ก็โควิดรู้สึกว่าจะเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับพี่ๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเนาะก็ผมก็กลัวเหมือนกันกลัวเป็นนะครับแต่ก็ก็ตรวจไปแล้วนะครับ มีอาการไอเนาะแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะครับเนาะก็ตรวจสองรอบแล้วนะครับ ไม่เป็นเนาะแต่ว่าไอเนี่ยผมเหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ ไอแบบไม่ค่อยไม่ค่อยหายสักทีนะครับพี่ๆไอกระปิดกระปอยเนาะ ตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้นผมให้ไปที่ห้าสามนะครับ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า แล้วก็ห้าเจ็ด นะครับ นี่เลยนะครับผม หลักร้อยผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเก้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมใครไม่ชอบห้านะครับเอาเก้ามาประกบคู่ได้นะครับอาจจะเป็นเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าห้านะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ